สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวหน้าจอตรงรุ่นนะฮะของตัว Mercedes-Benz นะฮะ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะฮะตัวนี้เป็นจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วเลยครับเป็น IPS คมชัดมากเลยนะฮะแล้วก็ลูกค้าได้เพิ่มกล้องถอยด้วย ใส่ด้วย นี่นะครับกล้องถอยนะครับ ซึ่งคมชัดมากนะครับแล้วก็ เราสามารถใส่ส่วนของ ตัว เป็นระบบ Android เวอร์ชัน เก้า เลยนะครับมาพร้อมกับส่วนของแอปมากมายนะฮะลงไว้ให้นะฮะมี YouTube Netflix ทุกอย่าง นะฮะนี่เป็นส่วนของตัว YouTube นะซึ่งลื่นไหลมากนะฮะเราสามารถดูได้เลย นี่นะฮะ เสียงจากพวงมาลัยใช้งานได้ปกตินะฮะพวงมาลัย
ไม่ว่าฎีกา
ทำเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้เลย
พระอยู่หัวจะฟังใครมากกว่ากัน
นะครับ คมชัดมากครับ ไอ พี เอส นะแล้วก็
เองจะฎีกาพระอยู่หัวอันใด
สามารถใช้ส่วนของเต็มหน้าจอได้แล้วก็
ข้าก็ขอแม่วัน
สองหน้าจอก็ได้นะฮะ
ให้กลับมาเป็นเมียข้าน่ะสิวะ
ออกตรงนี้นะฮะ แล้วก็เราสามารถเข้าในส่วนของ Google Map ได้นะฮะมี Google Map ด้วย ที่เป็นส่วนของการนำทางนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็สวิตช์สองหน้าจอได้นะฮะกดนี้ นะครับกดค้างนะครับเรามานี้ แล้วเนี่ยกดอันนี้นะฮะ ซึ่งจะเล่นสองหน้าจอได้เลยนี่ นี่นะครับ ในการเล่นสองหน้าจอ
โอ้ยแก
อ่าแล้วก็สามารถสไลด์ปิดตรงนี้ได้
เอาตัวแม่วันทองกลับไป
ปิดเอาตรงนี้นะครับ
เองคิดว่าแม่
แล้วก็จะมีแอปต่างๆที่เราลงไว้ให้นะฮะจะมีส่วนของ Uflix นะฮะแล้วก็เป็น จี พี เอส แบบออฟไลน์ต้องมีอินเทอร์เน็ตก็ทำงานได้ฮะแล้วก็ Netflix Ais Play ลงไว้ให้หมดเลยนะครับผมสามารถโหลดแอปผ่านเพิ่มผ่าน Play Store ได้นะฮะตรงนี้เราแค่ใช้เน็ตให้กับตัวหน้าจอ นะครับผมสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้ นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ แดชบอร์ดนะฮะ ซึ่งมันจะลิงก์กับตัวรถนะฮะเราสามารถ นะฮะถ้าเกิดเราเหยียบคันเร่งนะฮะ ส่วนของรอบเครื่องจะโชว์ตามเลยนะครับแล้วบอกส่วนของความร้อน นะฮะว่าใส่เกียร์อะไรแล้วก็เข็มขัด นะครับผมเราสามารถออกกดออกตรงนี้ได้ นะครับตัวนี้ นะฮะลื่นไหลมากนะครับเป็นแรมสี่ ถ้าใครใช้ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ นะฮะสามารถมาติดจอรุ่นนี้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้มี Apple CarPlay ด้วยนะฮะลืมบอกแล้วก็จะมีส่วนของ Gaijik เป็น จี พี เอส แบบออฟไลน์ ไม่จำเป็นต้องมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถทำงานได้นะครับ ก็เดี๋ยวขอลองดูนะ โอเคครับผมวันนี้ขอขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ